โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเฟิร์สอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ใช่สิ อยู่กับผม เอ็ม จี แอล นะครับ ซึ่ง ซึ่งถามว่าวันนี้ เอ็ม จี แอล จะมาทำอะไรก็คือวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีลากหัวแบบนี้ ก็คือวิธีลากล่างลงนะฮะ ไม่สิ วิธีลากล่างขึ้นนะฮะ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยดีกว่านะฮะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการตั้งค่าก่อนนะฮะ อันนี้คือการตั้งค่าของผมนะฮะ ก็สามารถเอาไปใช้แล้วก็ปรับตามได้เลยนะฮะ สามารถเอาไปปรับตามได้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อไปผมจะมาสอนงานลากหัวเลยนะฮะ ซึ่งการลากหัวที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือมันจะลากได้ทุกปืนเลยนะ คือดีเซิร์ตก็ลากได้ แต่มัน แต่มันเกี่ยว แต่มันเกี่ยว แต่แต่มันเกี่ยวที่ฝีมือด้วยนะฮะ มันไม่ใช่ว่าแบบทำทริคผมแล้วมันได้เลยนะ มันไม่ใช่นะฮะ ก็คือมันต้อง นั่นแหละมันต้องมีฝีมือด้วยนะฮะ นี่ โอเคมาท่านผู้ชม ก็คือให้เรานะฮะ อย่างแรกนะสมมติให้เราทำสไตล์ตัวเองก่อนนะฮะ ก็คือสะบัดหน้าจอดูนะ ดูผมนะ สะบัดหน้าจอกระโดดออกมานะ สะบัดหน้าจอแล้วก็กระโดดออกมา แล้วก็ แล้วก็หยุดนะฮะ ดูนะ หยุดมา หยุดแล้วก็ปุ้งนะฮะ ดูนะ จุ๊บปุ้ง อย่างนี้นะฮะ หยุดแบบเร็วๆเลยนะฮะ ดูนะ เอาใหม่นะ สะบัดหน้าจอ แล้วก็กระโดดออกมา หยุด แล้วก็ แล้วก็เอาเป้าไว้ด้านล่างให้มันขึ้นแดงๆตรงเป้านะฮะ แล้วก็ลากขึ้นนะฮะ ลากขึ้น ให้พอมันเห็นแดงๆใช่ไหมก็ลากขึ้นนะฮะ มัน มันก็จะติดแดงนะฮะ รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะติดแน่นอนนะฮะ แต่มันไม่ใช่ว่าทำทิกผมแล้วมันได้เลยนะ คือมันต้องฝึกฝนด้วยนั่นแหละนะฮะ นี่คือผมใช้ทริคนี้ผม ไอ้ทริคนี้ผมคิด คิดค้นขึ้นมานะฮะ แต่ผสมกับของคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าผมก๊อปของคนใดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งการที่การลากหัวอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เน้นโดนมากกว่านะฮะ ซึ่งมันจะช่วยให้พิ้วด้วยนะฮะ ใช่แบบบุ่งแบบ มันจะช่วยให้สะบัดหน้าจอ ซึ่งผมไม่ได้สับปืนแบบเอาปุ่มที่เอาปืนออกมานะ คือผมใช้ปุ่มสับปืนนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อ่ะ ปุ่มสับปืนคือปุ่มนี้นะฮะเนี่ย ปุ่มนี้นะฮะเนี่ย อ่ะปุ่มที่ผมเอาให้ชัดๆเนี่ยเห็นไหมอ่ะ ซึ่งปุ่มสับปืนดียังไงเดี๋ยวผม เปิดปุ่มให้มัน ขนาดเนี่ยเปิดปุ่มให้มันนี่ก่อน ซึ่ง ปุ่มสับปืนเนี่ย เป็นปุ่มที่สมมติถ้าเกิดเราสับแบบธรรมดาใช่ไหมสับสับแบบธรรมดาก็คือมันจะสับช้ามากนะฮะ ผมผมว่ามันช้ามากเลยนะ แต่ถ้าเกิดสับนี้ เห็นไหม โคตรเร็วนะฮะ คือมัน เร็วมาก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า วินะฮะ มันเร็ว มันเร็วประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะฮะ ใช่ คือ โอเคนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นส่วนของปุ่มของผมนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นปุ่มของผมนะ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลย เปิดให้หมดเลย โอเค อันนี้คือปุ่มของผมนะฮะ นี่ อันนี้คือปุ่มของผมทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวนะ เปิดให้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลย โอเค ผมจะเปิดไม่หมดแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจปรับนะฮะ นี่ ก็ปุ่มผมก็เป็นประมาณนี้เลย สามารถเอาไปปรับตามได้เลย ปุ่มผมมันก็ประมาณนี้ นะฮะ อาจจะแบบปรับมั่วๆนะฮะ อันนี้คือเพราะว่าปุ่มมันนี้ผมปรับมั่วๆนะฮะ ผมปรับแบบไปมั่วๆ แล้วแบบสไตล์ของผมนั่นแหละเออ เล่นกี่นิ้วก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่ได้แบบอันนี้นะฮะ ซึ่งการ ซึ่ง ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้มาสอนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย